เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีปีใหม่กันท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนปีใหม่แล้วยังคงพบกับรายการครัวอาเซียนของเราต่อไป พาไปชมชอบชิมกับร้านอาหารอร่อยๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญของเรา วันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เกษมสันต์วีรกุลนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ อี ซี พามาชิมที่ร้านอาหารเสวยสาขา Mercury View ที่ชิดลมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
เราอยู่กันยาวนะคะ ข้ามปี
ข้ามปีสำคัญ
อยู่กันข้ามปี
ความจริงคุณหญิงมีข่าวดีรับปีใหม่เลยนะ รายการยังอยู่
ว่า <laughs> นี่ถือว่าข่าวดีนะคะเราข่าวดีด้วยกันนะเรายังอยู่ด้วยกันหมดนะคะอาจารย์ทำรายการทีวีหลายสถานีเหมือนกันหลายรายการ
เป็นข่าวดีเป็นข่าวดี ข่าวดีด้วยกัน ครับ ครับก็เน้นเรื่องเอ
เน้นไปเรื่องของเอ อีซีอืมค่ะ
ซี อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าจังหวะหนึ่งในชีวิตเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงการเมือง
ค่ะ
ก็เห็นว่าเมืองไทยเรายังไม่ค่อยเตรียมตัวเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วผมเห็นว่าการเข้าสู่ เอ ซี เนี่ยมันเป็นโอกาสทองของประเทศไทย
อ่า
ในการที่จะพัฒนายกระดับตัวเอง ก็เลยออกมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
แต่เทคนิคการทำทีวีตอนนี้จะต่างไปจากเมื่อก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนจะดุๆหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ไปเอาของดีคนอื่นมาเล่าให้ฟัง เขามีอะไรดีก็ทำอะไรเราเล่าให้ฟัง
<laughs>
และให้คนไทยอยากได้เอง
ค่ะ อ๋อ แต่ดีนะคะ เพราะอาจารย์ก็จะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ ได้พบเห็นประสบการณ์แปลกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร ตะเวนไปชิมอาหารมาทั่วอาเซียนแล้ว
อาหารไทย
ได้ร้านอาหาร
เยอะแยะไปหมด คนไทยไม่ค่อยรู้ ในมาเลเซีย
ค่ะ
ร้านขายต้มยำกุ้ง คุณหญิงว่ามีสักกี่ร้าน
เออหญิงเคยได้ยินมาว่าเยอะมาก เป็นแบบ เป็นหลาย
สี่ห้าพันล้าน
พัน เออ หลายหลายพันล้านเลยใช่ไหมคะอาจารย์
คนชอบมาก แต่ว่าต้มยำกุ้งที่นั่นก็จะไม่เหมือนเรา
ค่ะ อ๋อ ไม่ ไม่แซ่บเหมือนบ้านเรา
ไม่แซ่บเหมือนบ้านเรานะครับ
อ๋อ
หรือในกลุ่มประเทศ เอ ซี เนี่ยมีบางประเทศไม่ค่อยมีปู
ค่ะ
สิงคโปร์
ค่ะ
ต้องไปเอาปูมาจากศรีลังกา
อ๋อเหรอคะ
เมนูที่ขึ้นชื่อของเขานี่ก็คือ chilli crab กับ
อ่า
pepper crab
ค่ะ
แต่ปูตัวใหญ่มากศรีลังกาปูตัวใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะดังใครไปก็ต้องไปทานนะครับแต่ผมว่าอร่อยตรงซอสไอ้ซอสซอสพริกเขาที่เอาขนมปังไปจิ้มนะครับแต่ว่าความหวานของเนื้อปู
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ไม่อร่อย
สู้ปูอย่างเมืองไทยไม่ได้โดยเฉพาะของเสวย
อ๋อเหรอคะอืมค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคุณหญิงรู้ไหมครับ ปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
เป็นเมนูที่เราเฉยๆ
ร้านไหนก็มี
แต่ต่างประเทศมาจีนญี่ปุ่น
ค่ะ
ต้องมาทานปูผัดผงกะหรี่
เออ
เมืองไทยจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่น
ก็จริงนะคะ
มีรสชาติเนียนและอร่อยและทานง่ายผู้ใหญ่ทาน
กลมกล่อม
ที่อื่นไม่มี
กลมกล่อม
ปูของ
โอ้นี่จริงๆด้วยนะกล้ามเป็นกล้าม
ศรีลังกาเนี่ยใหญ่ แต่ว่าความหวานของเนื้อไม่เท่า เพราะฉะนั้นรสชาติของซอสเขาไปเน้นที่รสชาติของซอสมากกว่า และเน้นความใหญ่
อ๋อโอ้ดูสิคะกล้ามใหญ่
เน้นความใหญ่
กล้ามใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย อือหือ อร่อยมาก
เห็นไหมครับ
อือหือ
เนื้อปูสด
อืมหวานเลยค่ะหวาน
หวานรู้เลยว่า สดจริงหวาน
หวานจากเนื้อปูเลย
ปูเนี่ยเป็นเป็นอาหารซึ่งพิเศษจริงๆ ถ้าไม่สดปั๊บเนี่ยทานแล้วรู้ทันที
อ่ะใช่มันจะคาวมันจะอืมมันจะใช่ใช่
มันจะไม่อร่อยจะไม่หวานจะเนื้อไม่แน่นเนี่ยครบสูตร
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตัวซอสผงกะหรี่ที่ก็ทำพอดีพอดีเนียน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 
นุ่มนวลอ่านุ่มนวลนุ่มนวลนะอร่อยมากมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยใครรักชอบทานปูก็ต้องทานที่เมืองไทยดีที่สุดเลยแหมวันนี้ได้ต้อนรับปีใหม่อาจารย์ขาวปีใหม่ปีนี้มาวันแรกของปีพอดี อาจารย์ฝากอวยพรหรือว่าให้กำลังใจท่านผู้ชมสักนิดนึงได้ไหมคะสำหรับคนที่ยิ่งโดยเฉพาะนักธุรกิจนะเขาบอกว่าปีหน้าจะยิ่งปีนี้จะยิ่งแย่
ครับ ปีปีที่แล้วเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ไม่ค่อยดีค่ะปีนี้จะไหวไหม
ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกฝ่ายกำลังตื่นตัวปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
พวกเราเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับประเทศเป็นของเราทุกคน
อืม ค่ะ
เชื่อว่าถ้าคนไทยทุกคนช่วยกันรักกันสามัคคีกันเราไปได้แน่ๆครับ
อ่าสู้ๆค่ะสู้ๆวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เกษมสันต์วีรกุลมากๆเรายังอยู่กับอาจารย์นะคะปีใหม่วันนี้วันแรกพรุ่งนี้วันที่สองเราก็ยังอยู่กับอาจารย์อยู่แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรดีคะอาจารย์คะสำหรับเสวย
ยินดีครับ อยากให้ปีนี้สดใสสดชื่นสู้ซ่า
เอา
พรุ่งนี้จะพาทานส้มตำปูไข่
ขนาดนั้น โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยนะคะแซ่บจับจัดจ้านมาเลยนะคะอ่ะ
สร้างสีสันให้กับชีวิต
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชิมส้มตำปูไข่จากร้านเสวยกับอาจารย์เกษมสันต์กันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจและคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่